ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่แอนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ 7-11 เรามาตามหาเอ่อไอเทมน้ำดื่มออกใหม่นะคะ คือหลายๆคนอ่ะอาจจะเคยกินตัวนี้ นี่นะคะ สิงห์เลมอนโซดานะ กระป๋องมันเหมือนกระป๋องเบียร์ตาสิงห์เลย เพราะแบบโลโก้มันใช่นะ แต่ว่ามันเป็นน้ำเนี่ยนะคะเลมอนโซดาที่แบบ zero sugar นะคะ คือน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์เนาะนะคะ แต่ตอนนี้เขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นเอ่อยูซุนะคะ เย้เฮ่นะคะ สีส้มๆนะ อันนี้นะคะเขาเป็น Yuzu Lemon Soda นะคะ zero sugar หรือว่าแบบวิตามินซีสูงนะ นี่เมื่อกี้เห็นเนี่ยศูนย์กิโลแคลอรี่นะคะ นี่เลยเห็นเขาว่าเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราซื้อไปชิมกันนะ เดี๋ยวไปรีวิวที่บ้านเลยค่ะ
อ่ะนี่จะเป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ
อ่าอยากกินมานานแล้ว
<laughs> ที่เรารีวิวเพราะวันนั้นซื้อมันมืดละดึกละ
โหอยากกินอ่ะ
อันนี้เป็นของเก่า
อ้าว
อันนี้ของใหม่
เออใช่ใช่ใช่นี่เคยกิน
<laughs> นี่ยูสุนะคะ
โอเค
คือต้องบอกก่อนเลยว่านี่เอามาสองอันเพื่อให้ชิมจะได้เปรียบเทียบกันเนาะแต่หลายคนคือคนส่วนใหญ่เสียงที่เราเห็นมาก็คือ
อืม
อะไรอะไรอะไรป้าชิมก่อน
ชม ชมกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเท่าที่เจอมา
อ่าป้าจะดูดนะ ไอ้ยเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก โอ้โห อย่าอย่า
อืม
อ่าอ่าอ่าเอากายอ่า เป็นไง
อืมอร่อย
จริงไหมกระป๋องเท่าไหร่เนี่ย
อร่อย
สิบหกบาท
สิบหกบาทเออโอเคนะศูนย์แคลอรี่ด้วยป่ะ
มันต้องชิม เล่นเกมอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะศูนย์แคลอรี่
เล่นเกมอยู่ไม่ใช่เหรอไม่ให้กิน
ศูนย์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 หมดเลยมีโซเดียมเจ็ดสิบมิลลิกรัม
โอ้โหงานเนี้ยแบร์เฮาส์ก็แบร์เฮาส์อ่ะมีสะเทือนอ่ะ
เออ
ฮะฮะ
ไอของแบร์เฮาไม่ได้ซ่าไงของแบร์เฮาเป็นชายูสุใช่ปะคือเราชอบกินชายูสุของแบร์เฮามากเลยรู้สึกว่าแบบกิน
ไม่ทราบ แต่จริงๆปลาป๊ายังชอบชอบแบบนู้นมากกว่ามันดูมันสดชื่นกว่าอันนี้มัน มันสังเคราะห์ไปนิดนึงอ่ะ
มันน้ำโซดาฮะอันนั้นคือน้ำยูสุหมายถึงว่าชายูสุแบร์เฮาแบบไม่มีแก๊สไม่ไม่ซ่าเนาะ
ใช่ เออเออเออ ใช่
อ่ะทีนี้
ถ้ามันซ่ามากตบกระบาลมันมันจะได้หายซ่า
เฮ้ยป๊าป๊า
นะฮะได้ไหม
คนละต้า
นี่ จะชิมไหม
เอา ฮะ
จะชิมอันนี้ด้วยไหมเปรียบเทียบกันว่าป๊าป๊าชอบอันไหน
อันนี้เคยกินแล้ว
ก็ใช่ไงกับแล้วกิน
ก่อน
อ๋อ
ช็อตต่อช็อต
เดี๋ยวเลอโชว์เลยนะถ้าให้กินเยอะ
เออ
ชอบอ่ะ
หลายคนอยู่กันหลายคนเดี๋ยว ดูเล่
เห็นไหม
เอ้ยป๊าป๊า
ไม่อันนี้เรากันเองไง แล้วก็ตีตีกันอยู่ในลิ้น กินเสร็จให้เลอก่อนหนึ่งทีแล้วเลอก่อน แขนแขนเออ แขนไม่แขนมันตีอ่ะ
ได้ลอง
เออ
อันนี้เคยกินแล้ว
ใช่
เป็นลูกซอง
จริงๆมันก็สดชื่นดีนะทั้งคู่
คือ รสชาติได้ทั้งคู่แต่แค่เนี้ยจะมีกลิ่นของความเป็นยูสุมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืมแต่ถ้าใครจะชอบแบบเนี้ยมันคล้ายๆชเวฟนิดนึงแต่ว่าก็ดีเคยกินชเวฟไหมชเวฟมะนาวโซดามันก็ดีอันนี้ก็ดี
ใช่ อ่า ไม่มันมันจะเปรี้ยวกว่านี้ชเวฟอ่ะคือส่วนตัวแอนมองนะ
อืม อืม
กินได้ทั้งสองอย่างทดแทนกันได้แบบโดยสมบูรณ์ คือถ้าแบบไม่มีอันนี้ในตู้แช่มันก็ไม่ตาย ถ้ากินอยากเพิ่มความสดชื่น เจออันนี้ก็กินแทนได้คือสองอย่างแบบรสชาติสูสี
ไม่มีอะไรในตู้แช่ก็ไม่ตายทั้งนั้นแหละ
<laughs> หยิบโค้กหยิบเป๊ปซี่สไปซ์กินก็ได้อะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อไม่แต่โอเคโอเคน่าน่าน่ากินอยู่โอเคอยู่
กระป๋องละสิบหกบาทก็คือราคาน้ำอัดลมกระป๋องเท่าไหร่
สดชื่น
สิบห้าสิบหก
ประประมาณ
เออ
สิบสี่
เดียวกันแพงกว่าหน่อยหนึ่ง
ราคา เท่าๆกันสูสีสูสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แพงกว่าหน่อยหนึ่งอืมสูสี
ก็ถือว่าใช้ได้ confirm ว่า
อ่ะก็ต้องชมนะฮะบุญรอดผลิตอย่างนี้มาอีกก็น่าจะอร่อยเออ
ใช่ทำได้ดีมาก แต่คือจะบอกว่ามองแล้วอาจจะสับสนกับตอนแรกนิดนึง
เบียร์กระป๋องเบียร์
เออ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกระป๋องเบียร์
จับจับไอ้ไอ้ตรงเมลอนไป
มีตาสิง
เฮ้ย กินเบียร์ไหมเนี่ยป๊าป๊าฮะกินเบียร์ไหนหมดเออประมาณนั้นอะไรประมาณนี้
เออเหมือนเหมือนตาสิงเหมือนตาสิงอ่า
แล้วสีก็คือแบบสีเดียวกันอีกต่างหากนะคะ
อ่าโอเคทำเป็นเป้งๆอ่าดูด
เป็น
อ่าเลย เออ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ